เอาล่ะทุกคน พี่ฝนทำไรอ่ะ
ฮะ พี่ฝนกำลังปรุงยา
ปรุ ปรุงยาแล้วเคลี้ยงไปข้างหน้าจอทำไมเนี่ย
เอาก็จะได้เป็นสีใสลุงอ่ะ
โอ้โห เอาไม่เป็นไร วันนี้เราเคลี้ยงอีกแล้ว
ก็นี่ไงมันมีฟองๆออกมาเหมือนสายลุงเลยอ่ะ
โอ้ย เอาละ วันนี้เราจะมาทำบ้านแบบโมเดิร์นเป็นสีชมพูกันนะพี่ฝนนะ
สีชมพูเหรอ
ใช่แล้ว มีคนพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ในช่องของพี่เอกอะ
เพื่อนพิมพ์เอาไว้งั้นเหรอ
ใช่แล้ว
พิมพ์มาว่าไงอ่ะ
อยากให้ทำสีชมพูเอาไหนดีอะ
อืม สีชมพู อันนี้ดีกว่า
หึ อันไหนอะ
สีชมพูอันนี้ไง
อันที่ไม่เอาทุบออกไปเลยนะ
นี่ไงอันนี้อันนี้
เอ่อ อันนี้จะเป็นชมพูขนแกะกับขาวขนแกะพี่ฝน
อันนี้แหละสีอ่อนๆดี
อืม โอเค โอเค รู้เรื่องแล้ว เพราะฉะนั้น เราก็จะใช้แค่ขนแกะสีชมพูและขนแกะสีขาวแบบนี้นะ
ใช่แล้วน่ารักมากเลยละขอบอก
เดี๋ยวพี่เอกเริ่มทำจากตัวบ้านก่อนนะพี่ฝนนะ
ทำบ้านก่อนเลยเหรอ
นี่เริ่มจากประตูก่อนเลยทางเข้าเอาแบบนี้นะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนทำข้างนอกบ้านให้ก็แล้วกัน
ได้ได้ได้ เดี๋ยวขอทางเข้าด้วย อันนี้จะเป็นซุ้มประตูบ้าน แบบนี้ โอเคเปล่า
ได้อยู่พี่ฝนกำลังทำทางเข้าบ้าน
แล้วก็บ้านนี้เอากว้างมากไหม ไม่ต้องกว้างมากก็ได้มั้งแค่นี้ก็พอ
โอ้ไม่ต้องกว้างมากหรอกถ้าใหญ่เกินไปนั้นเดี๋ยวเราทำความสะอาดลำบาก
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ใช่แล้วขี้เกียจ
อืม ฮะ
<laughs> ไม่ใช่จะทำความสะอาดลำบากดูแลยาก
งั้นเดี๋ยวตัวโครงต่างๆอ่ะ โครงเสาพี่เอกจะใช้เป็นสีขาวขนแกะนะ
ได้เลย
แล้วก็ตรงที่เป็นเขาเรียกว่าผนังบ้านพี่เอกจะใช้เป็นสีชมพูจะได้ตัดกันน่ะ
ได้ได้ได้
อืม ต่อไปทำอะไรต่อตรงนี้
ทำประตูไง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอ่อ ไม่มีตัวอย่างให้ดูเลย ไม่เป็นไร เราทำเลยแล้วกัน ตรงนี้ทำบันไดขึ้นไปนะ
บันไดขึ้นฝั่งไหนข้างนอกเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกจะทำบันไดขึ้นฝั่งนอก ก่อนอื่นจะต้องตีขอบมาก่อนแบบนี้
เดี๋ยวพี่ฝนหาดอกไม้ก่อนดีกว่า
โอเค ตีขอบมาแบบนี้นะ แล้วก็เอา เฮ้ย เดี๋ยว ต้องลงฝั่งนี้ นี่มันต้องลงแบบนี้พี่ฝน
อุ้ยประตูสวยจัง
เสร็จแล้วตรงทางเข้าพี่เอกก็จะใส่เป็นอะไรดีแบบ
ไฟไฟใส่ไฟ
เอาไฟแบบนี้นะ
อ่านั่นแหละ
เออ ก็ดีนะ แค่นี้ก็สวยแล้ว
พอแล้วเลิกจบ
ฮะ เลิกจบอะไรเพิ่งจะได้แค่ซุ้มประตูเอง
เอา เอาเอาเหรอ
อืม เพิ่งได้ซุ้มประตูก่อนอื่นก็จะต้องปีนขึ้นมาแล้วก็ลองลองใส่ดูก่อนนะ
อืมได้เลยได้เลย
นี่ลองใส่ดูแบบนี้นะ เป็นไงบ้างอะ
ฮะ
เป็นไงบ้าง
ก็ยังไม่เรียบร้อยก็ยังดูไม่ออกไงพี่ฝนกำลังหาดอกไม้มาวาง
เอาแบบนี้นะ เดี๋ยวพี่เอกจะต่อไปแบบนี้พี่ฝน
อ๋อได้ได้ได้
เฮ้ย ต้องต่ออันนี้ต่อข้างนอก อ่า มันจะได้ดูเป็นชั้นๆไง เข้าใจเปล่า
เข้าใจเดี๋ยวไปช่วย
อืม นี่นี่นี่เอาเป็นชั้นเอาแบบนี้แล้วก็ต่อลงมาแบบนี้เลย จากนั้นก็ต่อให้ตรงกันพอดีแบบนี้
เออ ถ้าสร้างบ้านของจริงง่ายขนาดนี้ก็ดีอะนะ
โอ้ สร้างทุกวันนะ
ฮะ
<laughs> สร้างทุกวัน
สร้างทุกวันทำไม
สร้างทุกวันนะเปลี่ยนแบบทุกวันไง สร้างแล้วก็ทุบได้ทุบได้อย่างนี้สนุกดีออก เอาละนะ คราวนี้ก็จะเป็นสีชมพูที่เป็นผนัง อืม พี่เอกคิดว่าจะไม่ทำผนังทั้งหมดพี่ฝน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้าทำผนังทั้งหมดบ้านจะไม่สว่างไง
นี่ไงพี่ฝนลงดอกไม้สีชมพูแล้วสวยไหมอ่ะ
เออ ก็ดีเหมือนกันนะ แค่ทางเข้าก็แหมสุดยอด
หรูหราหรูหรา
อืม ทำบันไดต่อตรงนี้ดีกว่า
บันไดขึ้นข้างข้างบ้านน่ะเหรอ
พี่เอกจะให้ขึ้นชั้นสองจากบันไดฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะไม่ใช้บันได ข้างในก็จะแค่เดินด้านล่างได้อย่างเดียว ข้างบนคือเดินแล้วขึ้นไปนอนเลย เอาละแบบนี้ละสวยแล้วพี่ฝน
เริ่มสวยแล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวพี่เอกขอพื้นข้างล่าง อุ๊ย ลืมไป อืม พี่เอกจะเอาพื้นข้างล่างเป็นแบบนี้นะ
สีขาวเหรอ
ใช้เป็นคอนกรีตขาวมันจะได้สว่างทั้งบ้าน แล้วก็แปะประตูกลับคืนไป
เดี๋ยวพี่ฝนทำพื้นให้ก็แล้วกันนะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวพี่เอกจะวางไว้ให้ดูก่อนว่าเป็นแบบไหนนะ
โอ้
นี่
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนี่เปิดประตูออกมาเดี๋ยวจะทำสวนดอกไม้หน้าบ้าน
สวนดอกไม้หน้าบ้านด้วยเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวจะมีระเบียงด้วยขอบอก
อ่า ตรงนี้จะเป็นขาวๆแบบนี้นะ พี่ฝนก็ต่อไปให้เต็มพื้นแล้วกัน
ได้เลย
มาทางนี้ต่อดีกว่า พี่เอกจะทำทางขึ้นเป็นบันได อ๋อ
บันไดอะไรหรอ
อยากได้บันไดให้กว้างๆนิดนึงอ่ะ
อืมได้เลยได้เลย
ก่อนอื่นก็จะต้องต่อทางตรงนี้มาก่อน จะได้รู้ว่าบันไดเราอยู่ประมาณตรงไหน แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวจะใช้เป็น เอิ่ม กระจกดีกว่า
กระจกงั้นเหรอ
ใช่ ให้ใช้เป็นกระจกสวยๆ เอาละ อืม เอาสีชมพูใส่ตรงนี้ด้วย อันนี้คือเสานะพี่ฝนนะ
เสาอ๋อ
อ่า เป็นเสาข้างบ้านสีชมพูแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวพี่เอกขอหากระจกสีดำๆก่อน
กระจกสีดำเหรอ
ใช่ ไม่ได้เอาแบบ ไม่ได้เอาขาวใสไง เอาเป็นใสดำแบบนี้
อ๋อไหนไหนขอดูหน่อย
อ่า มันจะตัดกันไง
โอ้สวยสวยสวยดี
เออ แบ็คพิงค์ แบ็คพิงค์
เออสวยดีสวยดี
นี่ไงเวลาเรามองข้างในอ่ะ อันนี้ก็จะช่วยลดแบบเขาเรียกว่าการทำให้สายตาเราต้องใช้พลังงานเยอะด้วยนะ
เดี๋ยวพี่ฝนใส่ไฟตรงนี้ให้ก็แล้วกันนะ
อ่า มันก็จะสว่างเห็นเป็นเงาๆแบบนี้ไง
อุ้ยอย่างสวยเลยอ่ะ
คราวนี้พี่เอกก็จะต้องเอา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาขนแกะเนี่ยต่อออกมาแล้วก็นับบล็อกออกมาอีกนิดหน่อย แบบนี้
โอ้สวยมากเลย
แต่ว่าตรงนี้พี่เอกจะทำเป็นบันไดทางขึ้น เพราะนั้นตรงนี้เดี๋ยวจะโดนปิดไปเลยอะนะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนทำทางเข้าบ้านฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวไปตกแต่งข้างในให้นะ
เอาอะไรมาทำบันไดดีอะเนี่ย
เอาก็บันไดก็ต้องเป็นไม้ไง
ไม้ไม่ดีเพราะว่าไม้ไม่ขาว
เอาแล้วสีอะไรได้อ่ะ
ตรงนี้พี่เอกต้องการให้บันไดมันขาว
ขาวแบบสีนวลนวลเหรอ
เออ อ่า ม งั้นเอานี่ละกัน
อะไรอ่ะ
สมูทควาร์ต
โอ้โหนี่ก็สวยดีนะ
อืม เป็นสีขาวๆ อมเหลืองนิดหน่อย
อืมสวยดีสวยดี
เออ แต่ก็ออกขาวมากกว่าเห็นป่ะ
อ่าได้อยู่
เออ แล้วเราก็มาต่อบนนี้
เดี๋ยวพี่ฝนเอาไปนี่มาต่อให้เขาเรียกว่าอะไรกระถางดอกไม้
อ่า ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวพี่เอกก็จะเว้นเอาไว้ให้พี่เอกใส่นี่ด้วยนะ
ใส่อะไรเหรอ
ใส่ เอ่อ ตะเกียงข้างๆไง อันนี้ก็โอเคแล้วนะ เนี่ยเดินขึ้นได้แล้วพี่ฝน
อืมสวยแล้ว
แล้วเราก็ต่อตรงนี้อีก โอ้ ตรงนี้เยอะอะ เดี๋ยว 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 เอาเป็นขนแกะดีกว่า แล้วก็ต่อแบบนี้ขึ้นไปเลย นี่ฮะ สวยละ อืม ตรงนี้ทำไงดีอะ
ไหนอ่ะก็ต่อไปข้างหลังไง
ไม่เอา เอาแบบนี้ดีกว่า
เอาเสาสีชมพูเหรอ
เอ่อ เป็นสีชมพูไง จะได้ตัดตัดบันไดหน่อย
ก็ต้องเป็นชมพูอันเดิมไง
ใช่แล้วแบบเนี้ย
เออ
แบบนี้แล้วกัน
อ่าได้ได้
โอเค แบบนี้นะ
ได้เลย
เอาแบบนี้แหละ สวยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะวางตะเกียงลงไป ก็จะสว่างขึ้นมาทันที ฮะ พี่ฝนทำอะไรอ่ะ
นี่ไงทำกระถางดอกไม้ตรงบันได
หึ กระถางดอกไม้เหรอ
ใช่แล้วก็บ้านสีชมพูก็ต้องมีอะไรหวานๆหน่อย
เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกต่อกระจก พี่ฝนต่อด้านในนะ อย่าต่อด้านนอก
นี่ไงกำลังต่อให้อยู่
เอาละ ข้างบนหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่เอกก็จะทำการปูพื้น แล้วก็ตรงนี้ใส่เข้าไปเป็นมุมห้องนิดนึง
พื้นเอาสีขาวเลยนะ
พื้นขาวเลยพี่ฝน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหน่อย หลบหน่อย นี่ สวยเปล่า แล้วก็กระจกกั้นเอาไว้แบบนี้
พื้นสีขาวเหมือนที่พี่เอกต่ออันแรกเลยนะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวทุบข้างล่างออกก่อนก็แล้วกัน
อันนี้เราก็วางตะเกียงเข้าไปก็จะสว่างขึ้นมาทันทีเลยแบบนี้
โอ้โหเริ่มสวยแล้วเริ่มเป็นบ้านแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือแค่ต่อขอบให้ครบเท่านั้นเองพี่ฝน
เดี๋ยวพี่ฝนต่อข้างในเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยข้างนอกก็แล้วกัน
โอ้ thank you thank you นะ เออ อันนี้ต้องเอาออกนิดนึง แล้วก็ต่อเป็นเสาแทนดีกว่า แบบนี้พี่ฝน เอาละ แล้วพอต่อขึ้นไปเป็นโครงข้างบนเสร็จใช่ไหม พี่ฝนก็ทำพื้นชั้นสองให้ทีนะ
ได้เลยนี่โอ้โหบ้านเริ่มสว่างมากเลยนะเนี่ย
อืม เพราะว่าเราใช้สีขาวกับสีชมพูเป็นหลักไง
สีชมพูอ่อนๆนะนี่สวยดีนะ
นี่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  อันนี้จะเป็นขอบแล้วเดี๋ยวสีชมพูจะอยู่ด้านใน แล้วพี่เอกก็จะวางไปแบบนี้
สีชมพูสีขาวตัดกับพื้นหญ้าสีเขียวสวยชะมัดแหละ
ใช่แล้วบ้านสีชมพูมันต้องแบบนี้แหละ แล้วก็วางตรงนี้เข้าไปเป็นเสาดีกว่า เปลี่ยนใจละ นี่ โป๊ะ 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 ไง
สวย
แล้วก็เป็นชมพูแบบนี้ แล้วตรงนี้ใส่อะไรดีนะ
สวยงาม
อืม
ใส่อันนี้ไงสีขาวน่ะ
ใส่กระจกดีกว่า
เอากระจกเหรอ
ใช่แล้วจะได้สว่างไงพี่ฝน
ยังสว่างไม่พอเดี๋ยวพี่ฝนทำต้นไม้ข้างหน้าแล้วก็ไม้ระแนงนิดหน่อยก็แล้วกัน
เอาเลยเอาเลย พี่เอกล้อมกระจกให้ครบทุกด้านละ เราจะล้อมจากด้านใน แบบนี้นะทุกคน สาเหตุที่เรามาล้อมจากด้านในเพราะว่ามันคือผนังอะ
ถ้าไปล้อมข้างนอกเดี๋ยวเกิน
ถ้าไปล้อมข้างนอกมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะระเบียงเออ
ปูดปูด
เป็นระเบียงที่ปูดๆออกไป
อ่ามันก็จะปูดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
แล้วก็กั้นตรงนี้เอาไว้ให้เราเดินทางผ่านได้โล่ง
โอ้มันแค่ไปเปล่า
ๆ อืม ไม่แคบหรอก ยังไม่ได้เอาเฟอร์นิเจอร์ลงวันนี้ เอาแล้วนะ น่าจะโอเคแล้วล่ะพี่ฝน
พี่ฝนกำลังลงไม้ระแนงให้แป๊บหนึ่ง
คราวนี้ก็เอามาเรียงเลย
โอ้โหไฟดาวไลท์ข้างในเต็มไปหมดแล้ว
นี่ไง สว่าง
สว่างสวยไหม
เฮ้ย เดี๋ยวเอาไม้ระแนงมาลงตอนไหนเนี่ย
เอานี่ไงก็ตอนที่เบรกลงไฟไง
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะทำหลังคาแล้วนะพี่ฝน
ทำต่อได้เลยพี่ฝนกำลังประดับตกแต่งนิดหน่อย
โอเค หลังคาพี่เอกก็จะทำกรอบข้างนอกก่อนแบบนี้
อุ้ยอย่างสวยเหมือนกันนั้นเนี่ย
เดี๋ยวพอมันเต็มผืนแล้วมันสวยมากเลย
พี่เอกลงก่อไปเดี๋ยวพี่ฝนถมข้างในเอง
ข้างในเหรอ
ใช่แล้ว
เออเออเออได้ได้ได้ โอเค เสร็จแล้วพี่ฝน
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนยังมีรูช่องว่างนิดหน่อย
เหรอ อุดให้ครบเลย มาดูนี่ดิ อย่างสวยเลยอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงข้างในมันมืดเกินไปเปล่า
อืม ข้างในพี่เอกใส่ไฟไว้เยอะแล้วนะ
อืมไม่พอเดี๋ยวพี่ฝนไปเติมให้อีก
ฮะ จะใส่อีกเหรอ
ใช่แล้วไฟข้างบนบ้านยังไม่มีเลย
โอเค เดี๋ยวพี่เอกขอบินดูรอบๆก่อนนะ โอ้ อันนี้ที่เราทำไว้ครั้งก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเหรอ
ใส่ซะเต็มบ้านเลย
เอาก็นี่ไงต้องมีไฟเยอะๆถึงจะสวย
เดี๋ยวพี่เอกขอดูข้างล่าง โอ้โห ข้างล่างยังมืดอยู่เลยอะ
ข้างล่างนี่แคบจะมัดอ่ะ
โอ้ ทำสูงไม่พอสินะ แต่ช่างมันเถอะแบบนี้ก็สวยเหมือนกัน เอาละพี่เอกจะวางตรงนี้ เอ๊ะ อะไรอะ
อะไรเหรอ
อันนี้ลืมเติมพื้นเหรอ
ใครลืมเติมอ่ะ
พี่ฝนน่ะ
เอาพี่ฝนลืมเติมเหรอ
เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พี่เอกเติมให้แล้ว จากนั้นก็เอาไฟมาใส่
โอ้โหนี่ไฟนี่ใต้ใต้กระจกเหรอ
พอเดิน เดินเข้ามานี่อย่างสวยเลยพี่ฝน
ไฟใต้กระจกด้วยวะไม่เคยเห็นบ้านที่ไหนสายไฟแบบนี้มาก่อน
ก็ไฟ แอล อี ดี เขาก็ใส่บนใส่ล่างได้หมดอ่ะ
โอ้ดีจังเลยเนี่ยเนี่ยออกมาดูข้างนอกเร็วเข้า
เดี๋ยวออกไปดู เดี๋ยวออกไปดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้โห อยากตื่นมาเจอบ้านประมาณนี้จังเลย
สวยไหม
อื้อหือ
เป็นไงมั่ง
ไม่มีที่ให้ความมืดได้อยู่เลยนะ
เพราะว่าพี่ฝนสายไฟ
ใส่ไปหมดเลย
นี่ข้างหน้าบ้านก็มีไม้ระแนงเห็นเปล่า
โอ้โห นี่กลางคืนรับรองว่าไม่มืดแน่นอน
ถูกต้องกลางคืนนี่สว่างบ้านเดียว
นี่วนให้ดูก่อนนะทุกคน สวยมากเลยนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราสองคนแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บุยบุย